ปัญหาใหญ่ของคุณผู้ชายที่อาจทำให้รักของคุณห่างเหิน เมื่อเกิดภาวะเสื่อมสมรรถภาพทางเพศ ถึงแม้ว่าอายุยังไม่เยอะก็สามารถเกิดขึ้นกับตัวเราได้ครับ ภาวะเสื่อมสมรรถภาพทางเพศ หรือที่เราเรียกกันว่าโรค อี ดี นะครับ อาการที่พบได้ชัดก็คือ การที่อวัยวะเพศชายไม่สามารถแข็งตัวได้อย่างเต็มที่ หรือว่าแข็งตัวได้ไม่นานขณะมีเพศสัมพันธ์ครับ โดยสาเหตุของโรคนี้นะครับ เกิดขึ้นระหว่างสภาวะทางด้านร่างกาย และก็ปัญหาทางด้านจิตใจครับ
เช่น ความเครียดจากการทำงานหรืออื่น ๆ รวมถึงความวิตกกังวล การรับประทานยาบางชนิดที่ส่งผลข้างเคียงทำให้อวัยวะเพศชายไม่แข็งตัว มีโรคประจำตัวหรือโรคเรื้อรัง เช่น โรคเบาหวาน โรคความดันโลหิตสูง หรืออยู่ในภาวะคอเลสเตอรอลสูง อายุที่เพิ่มมากขึ้น ส่งผลให้ประสิทธิภาพต่างๆของร่างกาย และความต้องการทางเพศลดน้อยลง
ภาวะเสื่อมสมรรถภาพทางเพศไม่ใช่เรื่องน่าอายนะครับ เพื่อให้ความรักของคุณผู้ชายกลับมาสมบูรณ์อีกครั้ง คุณสามารถเข้ามาปรึกษาได้ที่โรงพยาบาลนวมินทร์เก้า ได้ทุกช่องทางออนไลน์เลยนะครับ ตรวจพบหาสาเหตุไว ช่วยให้ฟื้นฟูได้เร็วนะครับ